ถ้าจากที่เราฟังเนี่ยเราก็เห็นว่าที่แป้งถามเราสัปดาห์ที่แล้วว่าเฮ้ยเราต้องพึ่งพาคนอื่นไปถึงเมื่อไหร่
อืม
จากที่แป้งพูดเมื่อกี้เนี่ยคำตอบก็บอกแล้วว่าพึ่งจนกว่าแป้งจะบอกตัวเองได้ว่าแป้งมั่นใจเรื่องนี้ แล้วแป้งก็จะไม่ต้องการ confirm ที่มันรวดเร็วอ่ะ แป้งก็
อืมอืม
จะแบบ based on สิ่งที่แป้งมั่นใจได้ก็อาจจะสรุปคร่าวๆได้ว่าไอ้การ quick confirm หรือแบบการ loop กลับมาเร็วๆเนี่ยมันเพื่อที่แป้งอยากจะรู้ว่าสิ่งที่แป้งทำมัน โอเคหรือเปล่า ถ้ารู้ว่ามันโอเคแล้วอาจจะไม่ต้องดีมากแต่ว่ามันโอเคแล้วอ่ะแป้งก็อาจจะไม่ต้องการ confirm ที่มันเร็วขนาดนั้นคือทำได้ด้วยตัวเองทำเดี่ยวๆได้ทำไมแป้งถึงไม่มั่นใจในสิ่งที่แป้งทำอาจจะตั้งคำถามแบบนี้ถ้าหาคน confirm ไม่ได้เนาะสมมติว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่มี buddy มาช่วยมา confirm แป้งอาจต้องคำถามว่าเอาแล้วทำไมถึงไม่มั่นใจสิ่งนี้ทำยังไงถึงจะมั่นใจมากขึ้นถ้าไม่มีคนมาช่วย confirm เรา
เราคิดว่าคำถามบอมดีเรายังไม่อยากรีบตอบอะ
อืม
แต่เรา แต่คำถามนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นภาวะนะ
อืม
ช่วงๆใช่ไหมมัน
อืม
ก็มีความไม่แน่นอนอ่ะความมั่นใจก็จะไปยึดกับมันว่าจะต้องมั่นใจทุกวันก็ไม่ใช่เรารู้สึกก็
อืม อืม
จะทุกข์ไปอีก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมั่นใจหรือไม่มั่นใจก็ได้ <chuckles> คือ
อืม
รู้สึกเหมือนกับ ก็ดูไปอ่ะไม่มั่นใจก็กลับมาปรับอะไรอย่างนั้นนะมากกว่านะเราว่ามันเป็นเรารู้สึกมัน
อืม
เดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะมันมีเดี๋ยวมันก็หาย แม้แต่ความมั่นใจมีแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็หายเหมือนกันนะ
อืม อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตอนนั้นด้วยก็
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอมบอกสัปดาห์ที่แล้วอ่ะคือรู้ว่ามัน เป็นยังไงก็ ค่อยค่อยๆทำในสิ่งที่มันต้องทำในตอนนั้นอ่ะ <chuckles>
อืม
มากกว่านะ เราไม่ได้ คือเราจะรู้เองว่าณขณะนั้นเราควรทำอะไรตอนนั้นเนี่ย
อืม
ประมาณนั้น
มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากแป้งเมื่อกี้แป้งบอกว่าวันนี้เหมือนแบบนอนเยอะแสดงว่าสภาพร่างกายมันมีผลต่อสภาพจิตใจแป้งด้วยหรือเปล่า
ก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละเราคิดว่าคำถามที่น่าสนใจต่อจากที่บอมถามก็คือว่าทำยังไงจะเกิดภาวะที่ทำให้เรารู้สึกเป็นปกติและมั่นใจมากกว่า
อืมอืม
ถูกป่ะ
อืม
ทำยังไงถึงจะเอื้อให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นได้มากขึ้นน่ะ
อืม ใช่แต่ว่าตอนนี้เราเห็นด้วยแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนสิ่งที่เรากำลังเอาสิ่งที่เราประจักษ์มาตีแผ่ ใช่ไหมเหมือนเราชวนกันมองในสิ่งที่แป้งเองอาจจะอยู่กับตัวเองจนไม่เห็นแต่ว่าเราเห็นและเราออกมาดูเฮ้ยอันเนี้ยมันมีอย่างหนึ่งนะคือ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นว่าคุณต้องการ quick confirm คุณต้องการ buddy เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้อันนึงตอนนี้เรามาเห็นเรื่องใหม่ว่าเวลาคุณไป
อืม
explore อะไรใหม่ๆเนี่ย คุณมีภาวะที่มั่นใจนะคุณไม่ได้ต้องการ buddy ตลอดเวลา
เราเคยสังเกตตัวเองแต่ไม่ได้ละเอียดมากว่าตอนนั้นน่ะเรามั่นใจขนาดไหน เพราะบางทีปฏิกิริยามันต่างกัน
อืม
อย่างบางเรื่องอ่ะเรารู้ขอบเขตคร่าวๆ ใช่ไหมเรารู้ว่ามันจะทำอะไรคร่าวๆแล้วเราก็พอมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ อยู่ได้นะเราก็แก้ปัญหาไปหรือว่าเราก็ปรับเปลี่ยนไป ซึ่งงานเรามันก็ต้องปรับเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วอ่ะ เราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามัน คือคนอื่นเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามัน เอ้ยมันหนักไปแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรารับได้อะไรเงี้ยอย่าง ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เออเนี่ยมันควรจะคุมแค่กลุ่มละคนละกลุ่มอะไรเงี้ย แต่ของเราเรารู้สึกว่าเอ้ยสองกลุ่มเราดูแลได้ ไม่ต้องกังวลก็สองกลุ่มดูแลได้แล้วเราก็ดูแลอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบมันก็มีการปรับหน้างานอะไรเงี้ยเราก็ ไม่รู้ว่า คือเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเรารู้ว่าเราอยู่ในบทบาทไหนแล้วเราก็ทำเต็มที่ตอนนั้นนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำได้เราบอกเขาว่าเออ นะเหมือนประเมินตัวเองได้ ก็ยืนยันไป แต่สำหรับบางอันที่เราแบบ ไม่รู้กรอบคร่าวๆเลยอะ ว่าเรา ไม่เห็นภาพมันจริงๆเลยหรือว่าแบบไม่รู้ว่าตัวเองจะวางตัวเองอยู่ในบทบาทไหนในตำแหน่งตรงไหนก็ไม่เชิงนะหมายถึง บางเรื่องอาจจะไม่รู้เรื่องข้อมูล ว่าเนื้อหาเป็นแบบไหนใช่ไหมก็จะไม่ค่อยมั่นใจส่วนมากจะเป็นเรื่องเนื้อหาข้อมูลมากกว่าที่ทำให้มันมั่นใจแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องกระบวนการ ถ้ามันไม่ใช่แบบฉุกเฉินมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ เรามีความเชื่อได้ไหมเราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะทำพลาดยังไงหรือว่าจะ มันไม่ได้มีความผิดพลาดในนั้นมันก็เป็นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอ้าวเราทำไปเราก็ได้รู้ว่าอันนี้ work ไม่ work หรือว่า ทำไปผู้เข้าร่วมอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันสำคัญที่เราเต็มที่หรือเราอยู่กับตรงนั้นจริงๆไหมเรามองเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเข้าไป facilitate ได้ ประมาณนี้มากกว่า คือเราไม่รู้หรอกว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเรามั่นใจขนาดไหนแต่
อืม
เรารู้ว่าตอนที่เราเข้าไปในช่วงที่มั่นใจเนี่ย คือเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเราจะจัดการได้เราเชื่อมั่นในกระบวนการว่าเอ๊ะมันรันไปได้แล้วเราเชื่อมั่นในผู้เข้าร่วมเราด้วย ว่าเขาก็
อืม
ให้เราทำแย่ยังไงเขาก็ต้องได้เรียนรู้อยู่แล้วเขา เรียนรู้ได้อยู่แล้วอ่ะก็เราก็ทำเต็มที่ของเราเราที่บทบาทเราทำจะช่วย support หรือจะทำให้มันเกิดได้ ก็เราก็ค่อนข้าง คือถ้าอยู่ในพื้นที่ของเรามั่นใจแต่ถ้าอย่างเรื่องใหม่ที่เราไปทำใช่ไหม design thinking เนี่ยในรอบแรกกับรอบที่สอง รอบแรกเราก็ดูเหมือนจะเงอะงะงะกว่ารอบที่ผ่านมา แต่เราก็ แต่เราก็เห็นโครงคร่าวๆแหละว่าเขาให้ทำอะไรเราก็เลย ทำไปอ่ะทำไปตามสัญชาตญาณด้วยแล้วก็เขาไม่ได้บอก รอบแรกนี้เขาไม่ได้บอกว่า เขาจะให้เราพาไปในทางไหนด้วยซ้ำอ่ะในกลุ่มย่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าเราพอจะจับประเด็นได้แล้วเราก็ทำไปตามที่เราเห็นแล้วมันก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยก็ โอเคนี่หว่าหมายถึง เราเอาตัวรอดได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำได้ดี ก็ คือว่ายังไงวะ แต่ถ้าในเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยเนาะอย่างเช่นเขียนการเขียนอะไรพวกเนี้ยเราก็ สิ่งที่เราต้องการจากอาจารย์อย่างเมื่อวานเราไปเจออาจารย์เราก็ต้องการกรอบนั่นแหละว่าเราจะเขียนประมาณไหนหรอ แล้วเราเขียนมา ช่วงเนี้ยเราก็พยายามฝึกตัวเองที่เราเคยบอกมาสองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะว่าเราพยายามทำให้มันเร็วขึ้น เขียนอะไรไปก็ได้หมายถึงอ่านและเขียนเลยมันก็จะได้ คืบหน้าขึ้นอย่างเงี้ยก็พยายามฝึกเรื่องนี้อยู่ เรา ก็รู้แหละว่าจุดอ่อนเราเป็นตรงไหนเราก็พยายาม อันนั้นไม่รู้ตอบคำถามไหมอ่ะ
อืมอืม ก็มีข้อสังเกตหลายอย่างอันแรกอยากจะพูดว่า จริงๆแป้งเนี่ยชอบมองว่าแบบเฮ้ยอันนี้เป็นจุดอ่อนของเราเป็นจุดอ่อนของตัวเองเนาะเราว่าอันนี้ เป็น fixed mindset ไปหน่อยเนาะอาจจะอย่ามองประมาณนั้นเรามีความรู้สึกจากการฟังแป้งเมื่อกี้ว่า เป็นไปได้ไหมว่า เมื่อกี้แป้งพูดถึงการฟากลุ่มย่อยงาน Design Thinking แป้งไม่รู้ว่าเขาจะให้มันไปในทิศทางไหน มันย้อนกลับไปตอนเตรียมตัวป่ะ pre-production นะว่ามันคุยกันไม่เคลียร์ป่ะ
ใช่อันนี้คือเขา เหมือน ครั้งแรกอะเขาจ้างมาแล้วเขาไม่ได้คุยกันให้เคลียร์ ด้วย
เราหมายถึงงานอื่นด้วยนะคือโดยทั่วๆไปเวลาแป้งเกิดความไม่มั่นใจนั่นเพราะแป้งไม่ชัด ว่าแป้งต้องทำอะไรไปเพื่ออะไรหรือเปล่า
เออมีส่วนนะบอม
อันเนี้ยสังเกตคือถ้าใช่แปลว่าตอนในงานเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะตอนเธอจะรับงานหรือจะลงมือทำอะไรอ่ะ เธอต้องมีหน้าที่ทำให้ตัวเองชัดเจนว่าฉันจะต้องทำ อ๋อจะให้ฉันอ่านไปเพื่ออะไรให้ฉันเขียนเขียนไปเพื่ออะไรตอบจุดไหน เธออาจจะมั่นใจมากขึ้นโดยที่ไม่ได้ต้องการเพื่อน buddy เลยนะ
อืม
คือเราก็จะบอกว่าข้อบกพร่องไม่ใช่เธอจุดด้อยข้อที่ต้องพัฒนาคือฉันต้องชัดเจนตอนที่ฉันจะเริ่มลงมือก่อนลงมือทำอะไรฉันต้องชัดเจน
อืมอืม
เออ เพราะไม่งั้นนี่ประเด็นเราผิดเลยนะที่เราแก้ปลายเหตุเลยว่าอ๋อฉันต้องการ quick response ต้องการอะไรเงี้ยมันแบบ ก็ยังเหมือนเดิมรับงานก็รับง่ายๆแต่ว่ามันตรงจุดกว่าคือโอเคต่อไปนี้รับงานนะชัดรู้ปุ๊บ รู้แล้วว่าต้องทำอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ทำเธอก็จะอยู่กลางทะเลแบบ ไม่ได้ลอยคออ่ะ
อืมอย่างนั้น สิ่งที่เราทำได้จากจุดของเราก็คือว่าเวลาที่เราจะเริ่มลงมือทำอะไรที่ใหม่หรือว่านั่นแหละทำอะไรสักอย่างหรือรับงานหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ควรจะต้องชัดเจนกับเป้าหมาย ก่อนว่าทำไปเพื่ออะไร หรือว่าสังเกตว่าเฮ้ย คือก็ต้องชัดเจนเรื่องเป้าหมายเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็ดูว่ามันจะ ไปตอบจุดไหนของเราหรือว่า มันจะได้อะไรอะไรประมาณนี้นะ
ถ้าเป็นเรานะเราจะสังเกตตัวเราตอนนี้เลยว่าสิ่งที่ทำให้เรา กังวลในการทำงานเนี่ยเรากังวลเรื่องอะไรสมมติเราบอกตัวเองได้ว่ากังวลนะไม่รู้ว่าทำไปนี่มันจะต้องตอบโจทย์ไหนถึงจะคนรับงานคนตรวจงานก็จะโอเค นะเรากังวลเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรคือการประเมินที่เราจะต้องถูกประเมิน เราก็จะถามตัวเองอ้าวแล้วทำไมกูไม่ถามเขาตั้งแต่แรกตอนกูรับงานว่าจะให้กูทำแบบไหนเนี่ยจะได้ถูกจุด เหมือนเวลาเราออกแบบการเรียนการสอนมันจะมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้อะ ถ้าเรารู้วัตถุประสงค์การเรียนรู้เราก็จะออกแบบการสอนถูกและเราก็จะตอบถูก
อืม อืม
ใช่ไหมนี่แสดงว่าเราไม่รู้เลยเราก็เลยแบบไปกันหลงทิศเราก็จะถามตัวเองอย่างนี้นะ นั่นแสดงว่าเราก็จะกลับไปดูว่าอ๋อเรารับบีฟไม่ละเอียด
อืมอืม
แต่ว่าถ้าพอเรามาสังเกตถ้าเราเริ่มสังเกตตรงเนี้ยนะปัญหาที่เราอยู่ แล้วเราย้อนกลับไปตอนเรารับงานแล้วเราก็ตั้งคำถามว่า ทำไมบางงานเราก็ไม่ได้ถามเยอะแต่ทำไมเรามั่นใจวะ
อืมเพราะอะไร
แป้งก็จะได้เห็นว่าแป้งมีศักยภาพอะไรในตัวเองบ้าง
อ๋อ
ถูกปะเพราะว่ามันเหมือนแบบเฮ้ยเรื่องนี้ฉันไม่ต้องการความชัดเจนฉันลุยได้เลยฉันมีของอยู่ในตัวอยู่แล้ว รวมๆมันจะทำให้แป้งเห็นทางด้านที่ ทำให้แป้งรู้สึกว่าฉันมีศักยภาพไม่พอแบบมีจุดด้อยแต่ว่าจริงๆมันอาจจะแก้ง่ายมากเลยคือ ชัดเจนในตอน ก่อนเริ่มลงมือทำมันไม่ใช่ปัญหาว่าแบบต้องการ quick response ปัญหาว่าแบบ ไม่เก่งพอหรอกคือเอาจริงนะสมมติว่าถ้าเป็นเราเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้และเราชัดตั้งแต่ตอนรับงานเราก็ไม่รับ
อืม
จบง่ายๆเลยเพื่อทำให้เป็นอ่ะ แล้วเขาบอกทำเถอะเราก็บอกว่าอย่ามาคาดหวังนะทำไม่เคยทำจริงๆนะเรื่องนี้ สัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันเหมือนเรามีวิธีแก้ไขด้วยการพึ่งคนอื่นแต่ว่าวันนี้มันเหมือนเรา
อืม
ตอบตัวเองได้ว่าในขณะที่เรารอจะพึ่งคนอื่นเราทำอะไรให้ตัวเองได้บ้าง
อืม
ก็คือถามให้ชัดก่อนเริ่มงาน